เกษียณไม่ใช่ความฝัน หากเริ่มวางแผนตั้งแต่วันนี้ คลิปนี้จะพาคุณไปเรียนรู้ สี่ ขั้นตอนวางแผนการเงินเพื่อเกษียณอย่างมั่นคง ตั้งแต่การตั้งเป้าหมายชีวิต การคำนวณเงินที่ต้องใช้ การออมและการลงทุน ไปจนถึงการเลือกเครื่องมือการเงินที่เหมาะสม เริ่มตั้งแต่วันนี้เพื่อเกษียณอย่างมีคุณภาพในวันข้างหน้า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Moneyverse จักรวาลการเงินครบวงจร และนี่คือออมอย่างมีระบบตอนเกษียณไม่ใช่ความฝัน หากเริ่มวางแผนตั้งแต่วันนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ตั้งเป้าหมายชีวิตหลังเกษียณ การวางแผนจะไร้ทิศทางหากไม่มีปลายทางที่ชัดเจน ลองจินตนาการถึงไลฟ์สไตล์ที่คุณต้องการในวัยเกษียณ เช่น อยากท่องเที่ยวรอบโลก ใช้ชีวิตเรียบง่ายในต่างจังหวัด หรือใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ และประเมินค่าใช้จ่ายโดยประมาณต่อเดือน การตั้งเป้าหมายที่จับต้องได้จะสร้างแรงบันดาลใจ และกำหนดทิศทางการวางแผนการเงินในขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่สอง คำนวณเงินที่ต้องใช้ เมื่อมีเป้าหมายแล้ว ขั้นต่อไปคือการคำนวณเงินก้อนที่จำเป็นต้องมีณวันที่เกษียณ เพื่อรองรับค่าใช้จ่ายไปตลอดชีวิต โดยต้องนำปัจจัยเรื่องอัตราเงินเฟ้อ ซึ่งจะทำให้มูลค่าของเงินในอนาคตลดลงมาพิจารณาด้วย และต้องคำนวณผลตอบแทนเฉลี่ยจากการลงทุน เพื่อหาว่าคุณต้องออมและลงทุนเท่าไหร่ในแต่ละเดือนหรือแต่ละปีขั้นตอนที่สาม ลงมือออมและลงทุนอย่างสม่ำเสมอ การทำตามแผนอย่างมีวินัยคือหัวใจสำคัญของการเกษียณอย่างมั่นคง กำหนดสัดส่วนการออมและลงทุนจากรายได้ในแต่ละเดือน โดยใช้หลักการ Pay yourself first เพื่อให้เงินออมเป็นเรื่องที่ต้องทำก่อนใช้จ่าย และลงทุนอย่างต่อเนื่องในสินทรัพย์ที่เหมาะสมกับระยะเวลาและระดับความเสี่ยง ขั้นตอนที่สี่เลือกเครื่องมือการเงินที่เหมาะสม ในการวางแผนเกษียณ มีเครื่องมือการเงินมากมายที่คุณสามารถใช้ได้ เช่น กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพที่มีสิทธิประโยชน์ทางภาษี ประกันชีวิตแบบบำนาญที่ให้รายได้ประจำหลังเกษียณ หรือแม้แต่กองทุนสำรองเลี้ยงชีพสำหรับพนักงานบริษัท ซึ่งการเลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสมจะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพการวางแผนเกษียณคือการมอบของขวัญล้ำค่า การวางแผนเกษียณคือการมอบของขวัญล้ำค่าให้แก่ตัวคุณเองในอนาคต ด้วยสี่ขั้นตอนเหล่านี้ คุณสามารถสร้างรากฐานที่มั่นคง และมีอิสรภาพทางการเงิน เพื่อใช้ชีวิตในบั้นปลายได้อย่างมีความสุขและไร้กังวล คุณคือผู้วางอนาคตเกษียณของตัวเอง การเกษียณที่มั่นคงไม่ใช่เรื่องไกลตัว หากคุณวางแผนวันนี้ ปรับและทำตามอย่างมีวินัย คุณก็จะได้ใช้ชีวิตในบั้นปลายอย่างที่ฝันไว้ คุณวางแผนเกษียณแล้วหรือยัง มาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับในตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น ทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งไว้ดูล่ะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ